กราบสวัสดีทุกท่านครับและนี่คือ FAQ หรือ เอฟ เอ นะครับก็คือวันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่พบบ่อยนะครับผมที่เราได้รับมานะครับจากเพจแล้วก็ใน YouTube นะครับผมโอเคเริ่มทำไม cosmo ต้องให้เข้าระบบยุ่งยากจะตอบเลยนะครับก็ที่ที่มันเข้าระบบยากเนี่ยครับเพราะว่าเราต้องทำ cosmo สี่จุดศูนย์ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงอ่ะมันมัน สี่จุดศูนย์ คือมันต้องพัฒนาไงเพื่อให้มีอะไรที่เติบโตขึ้นซึ่งเวลาเราเติบโตเว้ยเราต้องลองผิดลองถูกถ้าเกิดมันไม่ดีเว้ยก็เอาออกไง ที่ <laughs> มันให้เข้ายุ่งยากมากขึ้นเพิ่มเติมก็คือแบบนี่แหละเราพัฒนาระบบอยู่มันก็เลยดูยากๆบางทีมันก็ง่ายบ้างยากบ้างนั่นแหละไม่เป็นไรหรอกลองลองเล่นกันดู แต่ที่ทำให้ยากนี่ก็ค้นพบเลยนะว่าแบบบางคนเขาก็ไม่อ่านหนังสือจริงๆมันมีให้อ่านด้านล่างแค่นั้นแหละไปข้อต่อไปโอ้ยเจ็บทำไมมินิเกมต่างๆถูกเลียวของคืนได้ไหมจะตอบเลยนะครับตอบยากมากเพราะผมไม่รู้ว่าโอ้เขาจะทำยังไงแต่ให้ให้เดาก็คงจะคืนได้แหละแต่ตอนนี้เขาไม่ได้ไม่ได้มาดูระบบตรงนี้เลยเขาไปดูระบบอ่าตัวอื่นนะฮะเป็นระบบเข้าเกมเนี่ยแหละจะให้แบบจะทำลายล้างโปรไงก็ต้องให้มีอะไรเป็นของตัวเองมันลงมดลงมดอะไรมาเงี้ยบินกระจายโหบายพาสเนี่ยแก้ยากแก้ยากบอกเลยคือเมื่อมีโปรมันก็ต้องมีโปรแกรมกันโปรเมื่อโปรแกรมกันโปรมีไอ้พวกโปรมันก็อัปเกรดเออแล้วพอเราอัปเกรดตามแม่งก็อัปเกรดใหม่เออเครียดเรามาเริ่มต้นกันใหม่เลยไม่เล่นโปรกันนะครับผมเพื่อสังคมที่ดีข้อสามมาทำไมพี่ถึงเป็นแอดมินได้จะตอบเลยนะครับอ่าข้อนี้พี่จะเล่าให้ฟังตั้งแต่อดีตกาลชาติที่แล้วก็คือพี่เคยเป็นแบบ owner ไงแบบมาก่อนเนี่ยโอ้เขารู้จักพี่ด้วยมาทำมาเรียนอะไรเงี้ยเสร็จแล้วโอ้ก็บอกว่าว่างไหมมามามาช่วยทำเซิร์ฟหน่อยเออพี่ก็โอเคแล้วก็มาช่วยมันทำเซิร์ฟโอเคนะประมาณนั้นแหละตริงใช้อะไรเปิดเซิร์ฟเวอร์เออเครียดจะตอบเลยนะครับมันก็เป็นตัวเปิดเซิร์ฟเวอร์ปกติทั่วไปก็คือ Spigot แล้วก็ Bukkit แล้วก็ plugin ปึ้งรวมกันกลายเป็นเซิร์ฟเวอร์ปึ้งแต่ Bukkit มันไม่มีแล้วหรือเปล่าวะเออเป็น Spigot ครับ แต่มัน Spigot หรือมันจะว่า Spigot วะตรงมันอ่านว่าอะไรวะช่างมันเถอะก๊อกน้ำครับเปิดง่ายๆครับไม่ยากเปิดไปเถอะครับต่อไปทำยังไงให้คนเล่นเยอะๆจะตอบเลยนะครับโคตรไม่รู้ไม่รู้เลยก็ให้ให้เดาครับก็คือเวลาเราทำเซิร์ฟเนี่ยเราต้องเริ่มจากศูนย์ถูกไหมแล้วก็มาเราตั้งเป้าหมายสักร้อยก่อนทำให้ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเออทำยังไงให้คนเล่นเขาเล่นได้ไม่มีคนเล่นได้เยอะที่สุดต้องมีระบบที่ไม่เหมือนใครต้องมีมินิเกมที่ไม่เหมือนใครต้องมีไม่ไม่เชิงมินิเกมอะเมื่อก่อนคือมันมันเปลี่ยนจากเซิร์ฟธรรมดาเซิร์ฟเวอร์กลายมาเป็นเซิร์ฟไอ้มินิเกมอย่างนี้ใช่ไหมเออนั่นแหละถ้าเราเริ่มต้นก่อนมันจะได้เปรียบไงทางเซิร์ฟเนี่ยมันได้เปรียบเพราะเราเริ่มก่อน แบบนะ โอเค กลับมาละ เออ เครียด มันทำยังไงก็ได้ให้มันมีคนเล่นใช่ไหม ก็คือมินิเกมใหม่ๆอะไรอย่างงี้ไม่เหมือนใคร โอเค ไอ้ตรงเนี้ยมันต้องอาศัยความอดทนเว้ย ถึงแม้เราจะมีมินิเกมที่ดีมากเว้ย แต่เราไม่มีคนเล่นเลยก็ได้เว้ย เพราะว่าคนไม่รู้จักเราเว้ย สิ่งที่จะทำให้คนรู้จักเราก็คือต้องมีคนมาเล่นและไปโปรโมทให้เรา หรือเราโปรโมทเอง ไอเนี้ยยาก ดูจะไปโปรโมทที่ไหนล่ะ ไปลงในกลุ่มกลุ่มนึง มันก็อาจจะมีคนดูบ้างไม่ดูบ้างเว้ย เพราะว่าคนอื่นเขาก็โปรโมทเหมือนกัน ไปลงเว็บโปรโมท คนอื่นเขาก็โปรโมทเหมือนกัน นั่นแหละมันกลายเป็นว่าเราเอาไปเอาตัวนี้ไปแปะแข่งขันเว้ย ซึ่งไอ้เว็บโปรโมทเนี้ยคนส่วนใหญ่เขาดูกันที่ตัวเลขจำนวนเข้าเข้าเล่นใช่ไหมไอ้ตรงไหนเยอะคนเขาก็เล่นตรงนั้นถูกไหมใช่ตอนนั้นมันยากมากที่เราจะโปรโมทเองเว้ยการที่เราไปพึ่งใครมาโปรโมทเนี่ยมันต้องมีคนมาโปรโมท ให้เราเยอะๆบางทีอาจจะเป็น YouTube ใครก็ได้มาอัด อัดไปเลยปล่อยลง YouTube ไปปุ๊บเราคนเดียวเราจะได้มาสักสิบคนแต่ถ้าเกิดสิบคนไปทำต่ออีกมันก็เป็นลูกโซ่ไงประสานไปเรื่อยๆเนี่ยแหละให้คนมาเล่นอย่างเยอะๆฮะแล้วเมื่อมีการบอกต่อเองเนี่ยมันจะโตเองเอาง่ายๆแต่ต้องใช้ความอดทนและความพยายามและการลองผิดลองถูกมาเยอะมากอย่าลืมนี่คือคุณสมบัติเด่นๆเลยที่เราต้องทำเนี่ยอดทนฮะอดทนไว้เพราะว่าเราต้องอดทนกับคอมเมนต์อดทนกับกำลังใจที่ไม่ค่อยมี <laughs> มีแต่คอมเมนต์ที่ด่านะฮะก็นั่นแหละครับเราต้องอดทนเยอะๆเนี่ยสำคัญเลยต้องอดทนอย่าท้อก่อนแค่นั้นครับก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ